สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับยานยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่สร้างความฮือฮาที่สุดในโลกแห่งยานพาหนะหรูหราและการท่องเที่ยวบนถนน เรากำลังพูดถึง Ferrari Motorhome รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Ferrari ที่ก้าวข้ามจากโลกของซูเปอร์คาร์และไฮเปอร์คาร์ที่เต็มไปด้วยความเร็วและเอกลักษณ์ มาอยู่ในโลกของรถบ้านหรูที่ผสมผสานความสะดวกสบาย ความหรูหราและสมรรถนะที่เหนือชั้นเอาไว้ในคันเดียว หลายคนอาจสงสัยว่า Ferrari จะทำมอเตอร์โฮมออกมาได้อย่างไรจะยังคงความเป็น Ferrari แบบที่เราคุ้นเคยหรือไม่และที่สำคัญคือรถบ้านคันนี้จะประสบการณ์ที่แตกต่างจากคู่แข่งในตลาดอย่างไรบ้าง วันนี้ผมมาจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังแบบละเอียดตั้งแต่ภายนอก ภายในสมรรถนะไปจนถึงเรื่องของราคารับรองว่าฟังจนจบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเจ้ามอเตอร์โฮมคันนี้ถึงถูกพูดถึงไปทั่วโลกเมื่อมองจากภายนอก Ferrari Motorhome 2026 ไม่ใช่เพียงแค่รถบ้านคันใหญ่ธรรมดา แต่เป็นการออกแบบที่สะท้อนเอกลักษณ์ของ Ferrari อย่างเต็มเปี่ยมตั้งแต่เส้นสายตัวถังที่โค้งมนและเฉียบคมเหมือนกับรถสปอร์ตของ Ferrari ทุกคันเส้นแนวโค้งด้านข้างถูกออกแบบให้รับลมและสร้างความรู้สึกของความเร็ว แม้ในยามที่รถจอดนิ่งอยู่ก็ตาม ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ใหม่ ซึ่งผสมผสานระหว่าง DNA ของ Ferrari Supercar และความโอ่อ่าของรถมอเตอร์โฮมไฟหน้าเป็นแบบ LED Matrix ที่ออกแบบในสไตล์เดียวกับ Ferrari SF90 แต่ถูกขยายให้เข้ากับขนาดตัวถังที่ใหญ่ขึ้น ขนาดของรถอยู่ที่ประมาณ 9 เมตร ซึ่งถือว่าใหญ่แต่ Ferrari ใช้เทคโนโลยีคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมผสมผสานเพื่อทำให้โครงสร้างมีน้ำหนักเบากว่ารถมอเตอร์โฮมคู่แข่งที่มีขนาดใกล้เคียงกันสิ่งนี้ทำให้รถสามารถวิ่งได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น และยังช่วยในด้านสมรรถนะและประหยัดพลังงานอีกด้วย ล้อแม็กเป็นแบบ 22 นิ้วลวดลายที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Ferrari Daytona SP3 ซึ่งให้ทั้งความหรูและความสปอร์ตพร้อมกัน สีที่เปิดตัวหลักคือ Rosso Corsa อันเป็นเอกลักษณ์แต่ยังมีตัวเลือกสีอื่นๆ เช่น Nero Daytona และ Bianco L ให้ลูกค้าเลือกตามรสนิยมการออกแบบด้านนอหอลักอง Ferrari Motorhome 2026 น่าสนใจไม่แพ้กันโดยมาพร้อมกับไฟท้ายทรงกลมคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ferrari มาอย่างยาวนานช่องลมและ diffuser ที่ด้านล่างไม่ได้ถูกใส่มาเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์จริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นในรถมอเตอร์โฮมปกติระบบประตูทางเข้าหลักเป็นประตูไฟฟ้าแบบ soft close ที่จะเปิดออกกว้างกว่ารถบ้านทั่วไป เพื่อให้เข้าออกได้สะดวกหลายคนอาจคิดว่ารถมอเตอร์โฮมไม่จำเป็นต้องมีสมรรถนะที่สูงมากนัก แต่เพราะนี่คือ Ferrari เรื่องสมรรถนะถือเป็นหัวใจสำคัญ Ferrari Motorhome 2026 ถูกติดตั้งเครื่องยนต์ไฮบริด V8 Twin Turbo 4.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัว ให้กำลังรวมกว่า 950 แรงม้าใช่ครับฟังไม่ผิดรถบ้านคันนี้แรงเกือบพันแรงม้า อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 4.5 วินาที ซึ่งเร็วกว่ารถสปอร์ตบางคันในตลาด และความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัย แต่บอกเลยว่านี่ถือเป็นตัวเลขที่เหลือเชื่อสำหรับรถมอเตอร์โฮมที่มีขนาดใหญ่เช่นนี้ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ AWD หรือขับเคลื่อน 4 ล้อทำให้มั่นใจได้ทั้งบนทางหลวงและเส้นทางที่ยากลำบาก นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ที่ปรับได้หลากหลาย ตั้งแต่โหมด Comfort สำหรับการเดินทางระยะไกลโหมดสปอร์ตสำหรับคนที่อยากสัมผัสความเป็นเฟอร์รารี่อย่างแท้จริง และโหมด Eco ที่ช่วยลดการใช้พลังงานและปรับสมดุลในการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวในระยะทางสั้นๆ ซึ่งเหมาะสำหรับการขับในเมืองระบบกันสะเทือนของรถคันนี้ใช้เทคโนโลยี Active Suspension แบบใหม่ที่พัฒนาโดย Ferrari เองสามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้อัตโนมัติขึ้นอยู่กับสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนทางเรียบ ทางขรุขระหรือแม้แต่เส้นทางภูเขาที่มีความชัน ระบบจะปรับตัวเองเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความนุ่มนวลสูงสุด และในขณะเดียวกันยังรักษาสม